เอาละค่ะอาจารย์ค่ะก็จะขอความรู้อาจารย์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องที่แนวทางที่รัฐบาลบอกว่าเอาละโครงการ Digital Wallet ก็จะมีแหล่งที่มานะคะ ก็คือการกู้เงินโดยจะใช้พรบกู้เงิน ห้าแสนล้าน ทีนี้ในมุมของการเมืองอะค่ะอาจารย์ค่ะข้อหนึ่งคือว่า มันมันผ่านหมายถึงผ่านช่องทางนี้ เป็นไปได้มากน้อยมากน้อยแค่ไหนนะคะ แล้วในกรณีว่าไม่สำเร็จ ในแง่ของการเมืองเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะคะอาจารย์
คือการใช้ออกเป็นพรบในพระราชบัญญัติเนี่ย เออผมถือว่าเป็นการเลือกเส้นทางที่ยากของรัฐบาลนะครับ
อืม ค่ะ
คือเส้นทางง่ายมีแต่ว่าท่านอาจจะรู้สึกว่ายังขัดข้องอะไรอยู่หรืออย่างไรผมไม่ทราบนะ
ค่ะ
แต่พอเลือกเป็นเส้นทางพระราชบัญญัติเนี่ย ก็จะต้องเอาเข้าสู่สภา ก็จะมีทั้งสภาผู้แทนและก็วุฒิสภา
ค่ะ
ซึ่งก็อาจจะเกิดปัญหาได้ทั้งในสองส่วนนะครับ เอาละแต่ว่าในเสียงของสสนั้นเนี่ยท่านเองท่านอาจจะมีความมั่นใจสูงเนื่องจากว่าคุมเสียงข้างมากในสภาใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
ว่าในสวเนี่ยบางทีเราก็ไป เอ่อไปเอ่อกะเกณฑ์เขาไม่ได้หรอกว่าเขาจะลงมติต่างๆอย่างไรแต่ท้ายสุดเนี่ยถ้าหากว่าสสยังยืนยันนะ เอ่อก็ยังยังถือว่ายังยันกับทางสวได้
ครับ
ถ้าสวไม่เห็นด้วยเนี่ยสิบวันแล้วสสลงมติใหม่นะครับก็ยังยืนยันกลับไปก็ยังถือว่าเป็นเรื่องที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภานะครับ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ย มันก็เป็นช่องทางนะครับว่าสสหรือสวที่เขาไม่เห็นด้วยเนี่ย แล้วเขาเห็นว่ามันมีปัญหาในเชิงของข้อกฎหมายว่าตัวพรบดังกล่าวเนี่ย อาจจะขัดกับรัฐธรรมนูญอาจจะขัดกับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ นะฮะเขาก็สามารถที่ยื่นเข้าชื่อกันฮะหนึ่งในสิบ
อืม
ของของสองสภา
ค่ะ
ก็คือเจ็ดสิบห้าคน
ครับ
เจ็ดสิบห้าคนนี้จะเป็นสสก็ได้สวก็ได้หรือจะรวมกันก็ได้เจ็ดสิบห้าคน ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ นะซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเองก็จะใช้ เวลาเท่าไหร่ในการพิจารณานี่เราไปกำหนดกฎเกณฑ์ต่างๆไม่ได้นะครับ แล้วก็หลายคนก็ยังเป็นห่วงอะว่าเออมันจะเข้าอีรอบเดิมสมัยที่คุณยิ่งลักษณ์ เคยเสนอพรบ เงินกู้สองล้านล้าน
อืม ค่ะ
นะเพื่อทำรถไฟความเร็วสูงหรือไม่นะครับ
ครับ อืม
ช่วงนั้นก็ผ่านสองสภาละ นะแต่ว่าไปตกมาตายในขั้นของรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะครับ
อืม
อืม
อืม ค่ะอาจารย์ อาจารย์ตอนนั้นนี่คือ เอ่อ มันเหมือนหรือต่างกับสถานการณ์ตอนนี้อย่างอย่างไรอะคะอาจารย์ในกรณีของสองล้านล้านตรงนั้นกับห้าแสนล้านตอนตอนครั้งเนี้ยค่ะอาจารย์
คือคือถ้ามองในเชิงของตัวเงินคราวนั้นอาจจะเยอะกว่าเยอะสี่เท่าถูกไหมนะครับ
อือหือ ค่ะค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้ามองในเชิงเหตุผลการใช้เนี่ย การกู้เงินสองล้านล้านเนี่ยเพื่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ก็ถือว่าเป็นการกู้เพื่อการลงทุน นะครับเป็นแต่เป็นการลงทุนครั้งใหญ่ของประเทศอ่ะเป็นการเปลี่ยนแปลงในเชิงของ รูปร่างหน้าตาของการคมนาคมขนส่งของประเทศเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับ
อันนั้นก็ถือว่าเป็นการกู้เพื่อการลงทุน แต่คราวนี้เนี่ยมันน้อยกว่าสี่เท่าก็จริง
อือหือ
แต่ว่ามันไม่ใช่การลงทุนอ่ะมันเป็นการกู้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ
อืม
นะโดยการแจกเงินให้กับประชาชน ให้ประชาชนก็มีเรียกว่ามีเงินที่อยู่ในกระเป๋าเขามากขึ้น นะครับ แล้วก็ไปจับจ่ายใช้สอย นะแล้วก็คิดว่าเวลาจับจ่ายใช้สอยแล้วเนี่ย มันจะกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีขึ้น จะทำให้ค่า จี ดี พี ที่เป็นมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศเนี่ย
ค่ะ
ที่รัฐบาลบอกว่าปัจจุบันนั้นดูมันต่ำเตี้ยนะ
ครับ
จะกระตุ้นมันให้มันสูงขึ้นนะครับเขาก็คิดเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเมื่อเปรียบเทียบกันในเชิงสองครั้งแล้วเนี่ย
อืม
ผมว่าครั้งที่แล้วเนี่ยเหตุผลยังดูดีกว่า
อืม
<laughs> ยังดูดีกว่าคือมันเป็นเรื่องของการเอ่อเรียกว่าเอ่อกู้มาเพื่อลงทุนนะครับแต่คราวนี้กู้มาเพื่อแจก
ค่ะ
นะแจกแล้วเนี่ยมัน มันก็หายวับเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับ
มันก็ใช้เงินหมื่นบาทอาจจะใช้ เอ่อภายในหนึ่งเดือนเลยก็เป็นไปได้นะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าหลายคนก็ เอ่อมีความตั้งใจในการใช้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็พอมันเป็นเงินที่มีเงื่อนไขสารพัด เช่นจะใช้ใน เอ่อต้องใช้ในอำเภอต้องใช้ภายในหกเดือน
อืม
ต้องซื้อรายการนี้ได้รายการนี้ไม่ได้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ค่ะ
คนก็จะมีแนวโน้มใช้เร็ว พอใช้เร็วแล้วเนี่ย ร้านค้าที่จะไปแลกเป็นเงินบาทนะเอาเงินดิจิทัลไปรวมๆแล้วไปแลกเป็นเงินบาทเนี่ย เขาก็บอกว่าต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี
ค่ะ
ครับ
นะครับตอนนี้ผมก็มองว่าเออ ถ้ามันไปถึงร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษีแล้วเนี่ย เขาจะ รีบในการแลกคืนจากรัฐบาล หรือเขาจะถือไว้หมุนต่อๆไป นะเหมือนกับเป็นเงินตราทั่วๆไป
ค่ะ
นะคือถ้าเป็นเงินตราทั่วๆไปเนี่ยเออเก็บไว้มันไม่บูดอ่ะเก็บไว้มันยังสามารถใช้นู่นใช้นี่ต่อต่อไปได้
ค่ะ
แต่ไอ้สถานะของการเป็นเงินดิจิตอลแล้วก็มีเงื่อนไขกำกับหลายอย่างว่าใช้ไอ้นู่นก็ได้ไอ้นี่ไอ้นี่ก็ไม่ได้นะครับมันก็เลยอาจจะเป็นเรื่องซึ่งเขาอาจจะอยากจะรีบแลกเป็นเงินบาทเพื่อไปใช้หลายวัตถุประสงค์ได้มากกว่าจ่ายค่าเทอมลูกก็ได้ใช่ไหม
ใช่
นะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้แต่ครั้งนี้ไม่ได้
จ่าย เอ่อ เออคือคือคือหมายถึงว่า
<laughs> ค่ะ
ถ้าถ้าแลกเป็นเงินบาทแล้วอ่ะ
ค่ะอ๋อเขาก็ไปใช้ได้
ถ้าแลกเป็นเงินบาทเนี่ย เออก็ใช้ก็จ่ายค่าเทอมลูกได้
อืมอืม
ถ้าแลกเป็นเงินบาทก็จ่ายค่าน้ำค่าไฟได้แต่แลกเงินบาทก็ซื้อน้ำมันเอ่อเติมรถยนต์ได้ใช่ไหมครับชำระหนี้ตามกฎหมายได้
ครับ
แต่ว่าดิจิทัลเนี่ยต้องซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น
อืม
นะครับ คนก็จะรีบแลกหรือเปล่าผมก็ตั้งข้อสังเกตนะพอ
ครับ
อืม
รีบแลกแล้วเนี่ยมันไม่หมุน คือมันจะหมุนไปหลายๆรอบให้เกิดการเติบโตทางเศรษฐกิจได้เนี่ยต่อเมื่อคน คนยังนิยมใช้ต่อต่อไปเรื่อยๆ
ครับ
แต่ถ้าว่าคนรีบแลกนะมันก็หยุด
ค่ะ
หยุดนะก็คือหมายความว่าทุกอย่างกลับมาเป็นเงินบาทเงินดิจิทัลก็จะไม่หมุนครับ
อืมค่ะคืออาจารย์หมายถึงอาจารย์กังวลว่าคือเอ่อคือรัฐบาลอะตั้งใจว่าจะให้เป็นดิจิตอลหมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่อาจารย์
อืม
ใช่ครับ
กำลังชี้ประเด็นว่า
มันจะหยุดการใช้จ่าย
บรรดาร้านค้าต่างก็อยากจะได้เป็นเงินสดๆใช่ไหมอาจารย์ก็คือจะต้องรีบแลกออกมามันก็จะไม่หมุนไปในหลายๆรอบอย่างที่รัฐบาลเอ่อวาง
ใช่ครับ
ต้องการ
โมเดลเอาไว้อย่างนั้นใช่ไหมอาจารย์
คือยกเว้นว่าเราทำ เงินสองประเภทนี้เนี่ยให้มันเท่าเทียมกันเลย นะครับแต่ตอนนี้ภายใต้เงื่อนไขมันไม่เท่าเทียมกันไง
อืมค่ะ
ผมผมเลยเรียกอาจจะเป็นการเรียกเพื่อด้อยค่าเขาหน่อยบอกว่าเป็นเงินเป็นเงินชั้นสองอ่ะ
อืม
อื
นะ
ม
<laughs> อะไรเงินชั้นสองหมายถึงอะไรอะไรเป็นเงินชั้นสองอาจารย์ดิจิตอลหรือว่าเงินจริง
เงินชั้นสอง เงินดิจิตอลเงินดิจิตอล
เงินดิจิตอล
นะฮะ
อ๋อ
เป็นเงินชั้นสองอื
ครับครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราถือเงินเนี่ย
ม
สมมติถ้าเราถือเงินบาทที่เป็นเงินสดใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
เงินจริงเนี่ยนะ
อ่าฮะ
เราเราใช้ได้ทุกอย่างอ่ะ
ค่ะ
เออจะจะไปซื้ออะไรก็ได้หมดอ่ะนะซื้อเหล้ากินก็ได้พูดง่ายๆ
อืม
ค่ะ
อืมอืมอืม
นะจะไป
ค่ะ
เอ่อชำระหนี้ที่เราเป็นหนี้ชาวบ้านเขาก็ได้
ค่ะ
ครับ
เออจะไปจ่ายเป็นเงินเดือนค่าจ้างลูกน้องก็ได้
ครับครับ
ค่ะ
นะครับเออจะซื้อเพชรซื้อพลอยซื้อทองเก็บไว้ก็ได้
อืม
แต่พอเป็นเงินดิจิตอลปั๊บเนี่ยไอ้สิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย
ครับครับ ทำไม่ได้
มันซื้อไม่ได้
อ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคำถามว่าแล้วแล้วเราจะถือเงิน
ืม
เอ่อชั้นสองไว้ทำไม ในเมื่อ
อืม
แลกกับรัฐมันก็กลายเป็นเงินชั้นหนึ่งแล้วก็ไปใช้ประโยชน์ได้มากกว่า ตอนนี้ก็ยกเว้นว่ารัฐบาลจะสร้างมาตรการจูงใจให้คนถือเงินดิจิทัลแล้วก็ใช้เงินดิจิทัลต่อไปอีก
อืม
สองสาม ปี
อื
ซึ่งคำ
ครับ
ม
ว่าจูงใจดังกล่าวเนี่ยก็จะลดแลกแจกแถมอ่ะสมมตินะฮะ
ค่ะ
ถือไว้มีดอกเบี้ย อ้าวนะฮะแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นก็เลยฮะมันก็ทำให้ต้นทุน เอ่อมันสูงขึ้นอีก
อืมค่ะ
คุณมีต้นทุนของการไปกู้มาแล้วซึ่งกู้เนี่ยผมก็บอกว่ามันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ นะคือถ้าเอาเงินมาแจกโดยการที่เราประหยัดงบประมาณสามารถทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีให้มันประหยัดมากขึ้น
ครับ
แล้วก็เหลือเงิน ก็ถือว่าเป็นผลงานรัฐบาล เมื่อรัฐบาลมีผลงานสามารถประหยัดงบประมาณได้เนี่ยรัฐบาลจะมาแจกให้แก่ประชาชนเออเขาไม่ติดขัดอะไรล่ะแต่พอไปกู้มันก็มีดอกเบี้ย
อืม
อย่างน้อยก็ผมตีคร่าวๆว่าร้อยละสาม
อืม
ถ้าร้อยละสามเนี่ย สามปีก็สี่หมื่นห้าพันล้านแล้วนะ นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถ้าบอกว่าจะมีมาตรการในการส่งเสริม
ครับ
มีโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ย มันก็ต้องบวกเข้าไปอีกก็เป็นต้นทุนของการใช้เงินดิจิทัลเพิ่มเติมเข้าไปอีกครับ
อ๋อก็ไม่ใช่แค่ห้าแสนล้านละ อืมอืม
คือห้าแสนนี่ถ้ากู้เนี่ยเวลา
อืม
กู้มา
ใช้คืนมันก็มันก็คือห้าแสนสี่หมื่น
ต้องมีดอกเบี้ยอืม
ห้าพันล้านแล้วถ้าสามปีนะ
อื
เพราะว่า
ม
อืม
ร้อยละสามเนี่ยปีหนึ่งก็ตกเท่ากับประมาณหมื่นห้าพันล้านครับ
หมื่นห้า อืมค่ะโอ้
อืม จึงเป็นที่มาของโพสต์หกชั่วโมงที่แล้วที่บอกว่าอาจารย์มองว่าไม่ใช่ของที่จะมาเอ่อฉุดกระชาก จี ดี พี ประเทศถูกไหมฮะเออผม
โอ้โหนี่ตามโพสต์ผมขนาดนั้นเลยเหรอ
ครับผมผมตามทุกวันนะ
ตามทุกวัน <laughs> วันละหลายๆรอบ
<laughs> ครับผม
โอ้ย
<laughs> แซวอาจารย์เล่น
หลายคน หลายหลายคนก็บอกทำไมผมขยันโพสต์เหลือเกิน
ครับผมไม่ไม่ไม่ไลค์ไม่แชร์แต่ว่าดูตลอดนะครับผม
นะก็ก็พยายาม ครับผม
โอ้ค่ะ
คือคือ
ครับผม
อาจารย์
ประเด็นแบบนี้ครับคือประเด็นของการที่ว่า
ค่ะ
ครับ
เอ่อในส่วนในส่วนของรัฐบาลเองเนี่ยเอ่อเขาก็คิดว่าเนี่ยเขาก็จะมีตรรกะบอกว่า เอ่อพอมีเงินดิจิทัลออกไปให้แก่ประชาชนแล้วเนี่ย จี ดี พี คือไอ้ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้น แล้วก็เมื่อวานเข้าใจว่าท่านรัฐมนตรีช่วยกระทรวงการคลังเนี่ย
ค่ะ
นะฮะท่านก็บอกว่า เอ่อปีหน้าถ้า จี ดี พี ไม่ขึ้นเท่าไหร่นะ เอ่อต้องโทษว่าเพราะเราทำเรื่องดิจิทัลช้านะคือมันติดนู่นติดนี่นะ
ครับ
ไอ้ไอ้คนพูดทำให้ชะงักชะงักทั้งหลายเนี่ย รับผิดชอบด้วยนะหรือทำนองแบบนั้น
อืมอืมอืม
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ได้พูดถึงขนาดนั้นนะแต่แต่แต่หมายความว่าก็เป็นการออกตัวว่าถ้า จี ดี พี ปีหน้าเนี่ยมันไม่โตเท่าที่ควรเนี่ย
ครับ
เพราะรัฐบาลบอกว่าจะโตถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งรัฐบาลเนี่ยเอ่อพูดตัวเลขสูงครับ ห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะอย่างแบงก์เอ่อธนาคารโลกอะนะ World Bank เนี่ย
อืม
เขาประมาณการว่าไทยปีหน้าเนี่ย จี ดี พี อยู่ประมาณสัก สามจุดสี่
อือหือค่ะ
โตขึ้นสักประมาณ สามจุดสี่ ไม่เกิน สามจุดหก นะครับ
ครับ
ค่ะ
ตอนนี้รัฐบาลไทยก็บอกว่าเออจะเอาให้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเนี่ยแจกเงินช้า
อือหือ
ผมก็ให้ความเห็นว่า เวลาพูดถึง จี ดี พี ว่ามันจะโตมากโตน้อยเนี่ย มันมีเครื่องยนต์เครื่องจักรอยู่สี่ตัว
ครับ
ตัวที่หนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อการบริโภคของประชาชน
อืม
นะคือถ้าประชาชนซื้อมากกินมากใช้มากอันนั้น จี ดี พี ขึ้น
ครับ
อันที่สองคือการลงทุนนะครับซึ่งถ้ามีคนมาลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนในประเทศต่างประเทศก็แล้วแต่เนี่ยมันก็ทำให้
อืม
จี ดี พี สูงขึ้น
ครับ
อันที่สามก็คือเรื่องของการใช้จ่ายของภาครัฐ งบประมาณแผ่นดินเนี่ยนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวกระตุ้น จี ดี พี ตัวใหญ่เลย
ครับ
ซึ่งผมก็บอกว่า เรื่องของงบประมาณแผ่นดินนั้นเนี่ย มันก็มีปัญหามาจากทางเพื่อไทยเองเนี่ย ทำงบปีหกเจ็ดช้า
ค่ะ
คือแทนที่เขาทำจัดตั้งสมัยคุณประยุทธ์แล้วล่ะตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์
อืมอืม ครับผม
แล้วพอมีสภาเนี่ยแทนที่จะรีบเสนอเข้าสภาก็สั่งทบทวน ก็เลยล่าช้าไปถึงประมาณเจ็ดเดือน
อืม ค่ะ
ครับ
ส่วนตัวสุดท้ายก็คือเรื่องของเอ่อส่งออกแล้วก็นำเข้า ตราบใดก็ตามถ้าส่งออกลบนำเข้าเป็นบวกเนี่ย จี ดี พี ก็สูงแต่ถ้าส่งออกนะน้อยกว่านำเข้าซึ่งขณะนี้เนี่ย <laughs> ส่งออกน้อยกว่านำเข้านะฮะมันก็ยากที่จะดึง
อืม
จี ดี พี ให้สูงขึ้นได้
ครับ
อืมค่ะอาจารย์
อืม
อาจารย์ทีนี้วกกลับไปเรื่องพรบนิดหนึ่งนะคะอ่าเอ่อก็คือว่าอาจารย์บอกว่าแนวทางนี้คือเป็นเป็นท่ายากแต่ว่ารัฐบาลบอกว่ามันมันอย่างไรก็ตามดูแล้วจะเหมาะกว่าการออกเป็นใช้เป็นพรกหมายถึงว่าประตูพรกเนี่ยคือถ้าเกิดว่ารัฐบาลจะไปคือถ้าพรบไม่ผ่านแล้วก็วกกลับไปพรกอันนี้คือสามารถทำได้ไหมอาจารย์คะ
อืมน่าจะยากแล้วนะเพราะขนาดพรบยังไม่ผ่านเลย
อ๋อ ไม่ผ่านใช่ไหมอืม
แล้วคุณจะไปออกพรกเนี่ยมันก็ยิ่งเอ่อค่อนข้างจะไม่ค่อยมีเหตุผล
อืม
ยกเว้นว่าสถานการณ์ตอนนั้นเปลี่ยนไปจริงๆแล้วก็ประเภทว่าจำเป็นจะต้องกู้เงินจริงๆเนี่ยก็อาจจะออกเป็นพรกได้
ค่ะ อืม
ซึ่งผมเข้าใจว่าการตั้งใจออกเป็นพรกเนี่ยเป็นความตั้งใจแรกก่อนนะของของรัฐบาล
ครับ
ค่ะ
เพราะที่ที่เคยประกาศบอกว่ากุมภาได้ใช้แน่เนี่ย เล็งดูแล้วเนี่ยต้องออกพรกแน่นอนถ้ากุมภาต้องจะเออจะจะได้ใช้แน่ เพราะพรกนั้นพระราชกำหนดนั้นออกโดยคณะรัฐมนตรีนะฮะ
ค่ะ
ครับ
คือประชุมกันรอบเดียวได้เลย
อืม
อืม
ค่ะ
นะครับลงมติได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าเปิดสภาก็ค่อยมาขอความเห็นชอบจากสภาอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งก็ผ่านอยู่แล้วล่ะเพราะสภาก็เขาก็ครองเสียงข้างมาก แต่ตอนนี้เนี่ยหลังจากที่ผมเข้าใจว่าหลายฝ่ายน่าจะทักท้วง ว่าการออกพระราชกำหนดนั้นเนี่ยในรัฐธรรมนูญจะให้ใช้ได้จะให้สามารถทำได้เนี่ยต่อเมื่อเป็นเรื่องของความจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนจริงๆ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้เนี่ยมันพิสูจน์ความจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนไม่ได้
อืม
นะครับ ก็เลยไม่กล้าที่จะออกเพราะถ้าออกแล้วเนี่ยคนรับผิดชอบเต็มๆก็คือคณะรัฐมนตรี
โอ
ครับผมอื้ม
ค่ะค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องไปทางพรบ
ครับ
ช่องทางพรบ
ใช่ครับ
ครับ
แต่ว่าแต่อาจารย์บอกว่าถึงจะผ่าน กฤษฎีกาบอกโอเคทำได้แล้วก็เข้าไปสู่สภาสภาผ่านเสร็จปุ๊บแต่มันก็อาจจะมีติดขัดถูกยื่นตรวจสอบอะไรกันต่อไปอีกอย่างนี้ก็คือจะล่าช้าออกไปอีกอาจารย์มองอย่างนั้นใช่ไหมคะ
คือทั้งล่าช้าและอาจจะทั้งตกม้าตาย
โอ
ครับ
คือเหมือนกับว่าอาจจะไม่ได้เลยก็ได้
้ อื
อื
นะครับ เพราะฉะนั้น
ม
ม
ทางทางเลือกที่ผมเสนอผมบอกว่าถ้าในกรณีที่คุณจะออกเป็นพรบเนี่ย มันอาจจะกลายเป็นว่าหมื่นหนึ่งได้หรือไม่ได้เลยคือศูนย์หมื่นหรือศูนย์
ครับ
หมื่นหรือศูนย์
นะครับ
อืม
อืม
นะตอนนี้ผมบอกว่าถ้าจะให้มันแจกได้แน่ๆเนี่ย ไม่ต้องเป็นการกู้เงินได้ไหม โดยการเอาเงินที่คุณต้องการจะแจกให้ประชาชนห้าแสนล้านเนี่ย บรรจุกลับเข้าไปในงบแผ่นดินนะครับแต่ขอกระจายเป็นสองปีงบประมาณ
ค่ะ
นะ
ครับ
ก็เป็นปีหกเจ็ดห้าแสนเอ่อสองแสนห้าหมื่นล้าน ปีหกแปดซึ่งห่างกันอีกแป๊บเดียวนะครับเพราะตอนนี้มันล่าช้าไปมากแล้วเนี่ยเ
อืมค่ะ
ครับครับ
กือบจะทำคู่ขนานไปด้วยกันอีกสองแสนห้าหมื่นล้าน
ค่ะ
อืม
แล้วก็แจกประชาชนเป็นสองรอบรอบละห้าพันอันนี้
โอ
ครับ
ไม่ผิดก้ฎหมายไม่ต้องกู้เงิน
อื
อืมก็คือใช้งบประมาณ
ม
แสดงว่าต้องไปไปเอามาจากส่วนอื่นใช่ไหมอาจารย์
จริงๆจริงๆแล้วรัฐบาลเนี่ยมีอยู่ในกระเป๋าแล้ว
ครับ
แสนหนึ่ง
แสน สามแสนสามหมื่นล้านครับ
ค่ะค่ะอืม
เพราะว่างบแผ่นดินที่รัฐบาลคุณเศรษฐาทำเนี่ยเป็นงบที่เพิ่มจากสมัยคุณประยุทธ์ทำแสนสามหมื่นล้านบาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเงินก้อนนี้ไม่มีใครเป็นเจ้าของ
อืม
รัฐบาลคือคุณประยุทธ์ไม่ใช่คุณประยุทธ์คุณเศรษฐาเนี่ยเป็นเจ้าของคนเดียวเพราะ
ครับครับครับ
อืม
ฉะนั้นก็หาเพิ่มอีกแค่แสนสอง
อ๋อ
ค่ะ
ครับ
อ
อ๋อื โอเคแม่แต่ว่าสมควรแก่เวลาพอดีนะฮะเวลาหมดพอดีครับอาจารย์ครับ
ม ค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะ
ครับผม
ยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
มีโอกาสได้คุยกันอีกทีครับ
อาจารย์
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ